พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทย สัปดาห์นี้เนี่ยชื่อตอนเราเรียกว่าเป็นเตะจมูกน้ำลายสอครับ ใส่เส้นพร้อมกับไข่ ตอนนี้เนี่ยเราต้องการความชื้นจากไข่ไปทำให้เส้นเขานุ่มนะครับ สตอ อันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้เส้นเราหอมครับ แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนๆ ถึงเวลาเราใส่ชะอมครับ กระเทียมดองของเราครับ กุ้งกระเทียมหมูโอ้โหอร่อยแน่ อร่อยแน่ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ผัดสามเหม็นแต่ผัดมาแล้วหอมจริงๆครับ เมนูที่สองครับท่านผู้ชมครับทำข้าวผัดคะน้าปลาเค็มครับคะน้าเนี่ยต้องสุกเพราะฉะนั้นคะน้าต้องใส่ก่อนเลยปลาเค็มครับ เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวครับสูตรเดิมครับ ผัดไข่กระโดดข้าวกระเด็นอย่างนี้ เสร็จแล้วปลาเค็มนี่ครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง